นี้ครับของ ROV Pro League ที่ไอซีจีเบคอน บาสตาเจเซ่ ได้บังคับแรกครับใน ROV Pro League ตามกันไปสู้คู่แข่ง บุรีรัมย์ยูไนเต็ด ประกาศแชมป์อีกครั้งครับ ROV Pro League 2010 Summer บุรีรัมย์ยูไนเต็ดอีสปอร์ตและแชมเปี้ยนชิพของ ROV Pro League 20 ครับ Winter ได้กับทีมคาร์ลอนอีสปอร์ต
4-0 ตรงนี้สำหรับแชมเปี้ยนอีกครั้งหนึ่งของ bacon time
ตีบ้านบูบี้ตีไปตีไปตีไปที่ไหนคารอนได้เป็นแชมป์ของเราเวลากับ2021ครับที่เทคคารอนเกมมันว้าว ตีบ้านไงล่ะไอ้นม
สนับสนุนโดย a m w o r d สวัสดีครับ กลับมาเจอกับเตาถ่าน eSport อีกครั้งนะครับ วันนี้อยู่กับรายการ eSport Update รายการที่จะอัปเดตข่าวสารในวงการ eSport ให้เพื่อนๆ ได้รับรู้ก่อนใคร บาเลนเซียของแสลง หยุดสถิติไร้พ่ายดีแท็กทารอนพร้อมผงาดขึ้นจ่าฝูงด้านเฟิร์สวันยอมรับกลาง stream เครียดหนักสั่งต้นสังกัดยังฟอร์มไม่ลงตัว ขณะที่โทนี่ support ทีมแชมป์โลกดีแท็กทารอนเล่นต่อไม่ไหวต้องถูกเปลี่ยนตัวออก ด้านหมูพีโพสต์เผยเบื้องหลังโดนโยกตำแหน่ง และปิดท้ายด้วยการประกาศสามรางวัลประจำสัปดาห์ Team of the Week Player of the Week และ Rookie of the Week ก็เรียกได้ว่าสถานการณ์ของ ROV Pro League 2021 Winter ครับ นั่นก็เข้มข้นเรื่อยๆขึ้นทุกสัปดาห์ ทีมแชมป์โลก d t แททารอนที่ใครหลายคนเนี่ยยกให้พวกเขาเป็นเต็งหนึ่งที่จะคว้าแชมป์ฤดูกาลนี้ ล่าสุดครับต้องเจอของแสลงอย่างไอ้ค้างคาวบาเลนเซีย สร้างบาดแผลหยุดสถิติไร้พ่ายลงไว้ที่ 20 แมตช์และแน่นอนครับว่าข่าวที่น่าสนใจไม่ได้มีแค่เรื่องนี้ เรายังเก็บควันหลงเรื่องราวต่างๆ ทั้งการออกมาพูดเปิดใจของเฟิร์สวันกลาง stream เกี่ยวกับทีมบุรีรัมย์หรือเบื้องหลังที่หมูพีเอามาเปิดเผยหลังถูกโยกตำแหน่งไปเล่นที่ตำแหน่ง support แต่ก่อนที่เราจะไปดูข่าวควันหลงที่น่าสนใจ และการประกาศสามรางวัลยอดเยี่ยมประจำสัปดาห์ที่ 4 เต่าถ่านอีสปอร์ตเราจะขอพาเพื่อนๆครับไปสรุปผลการแข่งขันกันแบบรวดเร็ว โดยไปเริ่มที่การแข่งขันวันแรกครับวันศุกร์ที่ 10 กันยายน คู่แรกครับกระต่ายข้างเอเลนาที่ก่อนแข่งครับรั้งอันดับที่ 6 ต้องปะทะกับไอ้ค้างคาวบาเลเซียอันดับที่ 2 โดย 5 ตัวจริงของทั้งคู่ครับ eArena ยังมากับ 5 ผู้เล่นตัวเก่ง บูโนปิงนำทัพ 3XN Believe กาเบียล และจอมมี่ ส่วนบาเลนเซียครับก็มีซิริวนำทัพ ตามด้วยอัลมอนพี ไปเปอร์ ปิชู และนอนนัน ผลของคู่นี้ครับก็เป็นไปตามคาด บาเลนเซียครับที่เล่นได้รัดกุมกว่า ก็ปราบกระต่ายข้างเอรีนาไป 3-1 คู่ที่ 2 ครับศึกโฮมคัมมิ่งแชมป์เก่า bacon time ปะทะกับ PSG โดยไฮไลท์ของคู่นี้ครับคืออดีตผู้เล่นเบคอนดีม ทีมตามหาความฝัน และนิวเจเนเรชั่นได้โคจรมาเจอกันครับ โดย 5 ตัวจริงของทั้งคู่ครับ bacon time เนี่ยมาในชุดเก่งมีเกสเซิร์ตนำทัพ ตามด้วยหมูหวาน คิมเซนเซ มาร์กี้ และเต่า X ส่วน PSG ครับก็มีซัมเมอร์ DCB KT งายไลแคนและ QQ ซึ่งผลของคู่นี้ครับก็เป็น bacon time ที่ตั้งแต่พวกเขาเนี่ยได้โค้ชมอสกลับมาผลงานครับก็เริ่มกลับมาคงเส้นคงวา แมตช์นี้ bacon time ครับอาศัยการคุมเกมเล่นได้ตามแผนปราบ PSG ไป 3-0 การพ่ายแพ้ของ PSG ในแมตช์นี้ครับก็ทำให้พวกเขาพ่ายแพ้มาแล้ว 3 แมตช์ติดต่อกันข้ามไปดูการแข่งขันวันที่ 2 ครับคู่แรกปราสาทสายฟ้าบุรีรัมย์ยูไนเต็ดปะทะกับอีกหนึ่งทีมมาแรง KOG King of Gamer ครับโดยบุรีรัมย์ครับยังให้ดีฟ็อกเซนออกสตาร์ทเป็นตัวจริงแทน NT ต่อเนื่อง ซึ่งคนอื่นๆครับก็ตามด้วย First One KSA นุนุ และ Overfire ส่วน KOG ทีมพลังหนุ่มครับก็ยังไม่มีการขยับสำรองแต่อย่างใดใช้ 5 ตัวหลักเหมือนเดิมตั้งแต่ต้นซีซั่นมีไคโตะ ปุปุ ออมสัน ซีลอส และ DSL ซึ่งผลของคู่นี้ครับถึงแม้ว่า KOG ที่กำลังมีฟอร์มร้อนแรงในพักหลัง แต่แมตช์นี้ครับพวกเขาเนี่ยยังสู้ความเก่าเกม สู้ประสบการณ์ของบุรีรัมย์ไม่ได้ บุรีรัมย์ครับก็ปราบ KOG ไปในสกอร์ 3-0 คู่ที่ 2 ครับบิ๊กแมตช์ปิดโปรแกรมเล็กที่ 1 ดีแท็กทารอนทีมจ่าฝูง ที่ก่อนแข่งเนี่ยไร้พ่ายมาแล้ว 20 แมตช์ติดต่อกัน แมตช์นี้ต้องโคจรมาปะทะกับทีมไอ้ค้างคาวบาเลนเซีย โดย 5 ตัวจริงของทั้งคู่ครับยังไม่มีการเปลี่ยนแปลงใดๆทั้งสิ้น ซึ่งผลของคู่นี้ครับบาเลนเซียก็ยังเป็นของแสลงกับดีแท็กทารอนอีกครั้ง แมตช์นี้ครับบาเลนเซียทำได้ดีกว่า พวกเขาครับหยุดสถิติไร้พ่าย 20 แมตช์ยัดเยียดความปราชัยให้กับดีแท็กทารอน 3 โดยถ้าใครยังจำกันได้ครับแมตช์ล่าสุดที่ดีแท็กทารอนพ่ายแพ้ก่อนไร้พ่ายยาว ทีมสุดท้ายที่ทีมเหยี่ยวแดงแพ้คือทีมบาเลนเซียนั่นเอง คู่ต่อไปครับแชมป์เก่า bacon time ที่ก่อนแข่งเนี่ยเก็บชนะมา 3 แมตช์ติด ต้องปะทะกับ force gaming ที่เพิ่งคว้าชัยแมตช์แรกในซีซั่นมาได้ bacon time ครับยังใช้ 5 ผู้เล่นชุดเก่ง ไม่มีการสลับ 7K2 ลงแต่อย่างใด ส่วน force gaming ครับยืนยันเลือกใช้ปอซ่าที่โชว์ฟอร์มดีลงสนามก่อน XIV ในตำแหน่ง jungle ซึ่งผลของคู่นี้ครับก็เป็น bacon time ที่ไว้ลายทีมแชมป์เก่า ไล่ปราบ force gaming ไปแบบไม่ยากเย็นนัก 3-0 เดินทางมาถึงการแข่งขันวันสุดท้ายครับ คู่แรกศึก 2 ทีมพลังหนุ่ม KOG ที่ผู้เล่นทั้งทีมเนี่ยเป็นสายเลือดใหม่ทั้งหมดปะทะกับ PSG ที่มีแกนหลัก 3 คนเป็นผู้เล่นดาวรุ่ง โดยการเจอกันแมตช์แรกครับเป็น PSG เอาชนะไปได้ก่อน 3-0 ซึ่งผลของการเจอกันครั้งที่ 2 ครั้งนี้ครับไม่เหมือนเดิม KOG ครับที่ยิ่งเล่นยิ่งพัฒนาแมตช์นี้ถอนแค้นปราบเอาชนะ PSG ไปได้ 3-1 คู่ที่ 2 ครับอีกหนึ่งคู่ไฮไลท์วันสุดท้ายปราสาทสายฟ้าบุรีรัมย์ยูไนเต็ดอันดับที่ 4ปะทะกับทีมจ่าฝูงไอ้ค้างคาวบาเลนเซียที่มีผู้เล่นตัวยืมจากบุรีรัมย์อย่างอิสราเอลนำทัพซึ่งผลของคู่นี้ครับผลลัพธ์ก็ยังซ้ำรอยกับหนังม้วนเก่าบาเลนเซียครับเหนือกว่าในหลายๆด้าน ทั้งจังหวะการเล่นในเกมและทำได้ดีกว่าในหน้า draft บาเลนเซียครับย้ำแค้นบุรีรัมย์สกอร์เดิมครับ 3-0 และคู่สุดท้ายครับ eArena ที่ก่อนหน้านี้เนี่ยพวกเขาแพ้มาแล้ว 3 แมตช์ติด แมตช์นี้ครับต้องเจองานหนักโคจรมาเจอกับทีมแชมป์โลก dtac Talon ที่เพิ่งแพ้บาเลนเซียมาหมาดๆeArena ครับใช้ 5 ผู้เล่นตัวเก่งเหมือนเดิม แต่dtac Talon ครับแมตช์นี้พวกเขาให้หมูพีออกสตาร์ตตัวจริงแทนแฮปปี้ ซึ่งผลของคู่นี้ครับเปิดมา 2 เกมแรกก็ทำเอาบรรดาแฟนเกม ROV เกือบเซอร์ไพรส์เพราะว่ากลายเป็นทีมกระต่ายคลั่งครับที่ออกนำ dtac Talon ได้ก่อนถึง 2-0 แต่หลังจากนั้นครับในเกมที่ 3 4 และ 5 โค้ชหลินโคครับได้ตัดสินใจถอดโทนี่ออก และส่งแฮปปี้ลงสนามพร้อมโยกหมูพีครับจากตำแหน่ง jungle ไปเล่นตำแหน่ง support แทนโทนี่ ผลสุดท้ายครับ dtac Talon ก็พลิกสถานการณ์ทำ reverse sweep ผลที่ 2 ของซีซั่นแซงชนะeArena ไป 3-2 โดยตารางคะแนนรวมหลังจากจบสัปดาห์ที่ 4 สถานการณ์ล่าสุดครับจ่าฝูงเนี่ยก็เปลี่ยนมือเรียบร้อยแล้วกลายเป็นไอ้ข่าวบาเลนเซียครับที่แซงขึ้นมาหลังจ่าฝูง บาเลนเซียครับแข่ง 8 แมตช์มี 7 คะแนน game difference บวก 17 อันดับที่ 2 ครับ dtac Talon สัปดาห์นี้ครับลงสนาม 2 แมตช์ชนะ 1 แพ้ 1 พวกเขาแข่งมาแล้ว 8 แมตช์มี 7 คะแนน game difference บวก 15 อันดับที่ 3 ครับ bacon time แข่ง 8 แมตช์มี 6 คะแนน อันดับที่ 4 ครับ Buriram United แข่ง 8 แมตช์มี 3 คะแนน game difference ติดลบอยู่ 4 อันดับที่ 5 ครับ PSG Esport แข่ง 8 แมตช์มี 3 คะแนน ฟอร์มตอนนี้ของพวกเขาพ่ายแพ้มาแล้ว 4 แมตช์ติดต่อกัน อันดับที่ 6 ครับ KOG King of Gamer Club ที่ยิ่งเล่นเนี่ยก็ยิ่งน่ากลัว พวกเขาแข่ง 8 แมตช์มี 3 คะแนน game difference ติดลบอยู่ 8 อันดับที่ 7 ครับ eArena ที่พ่ายแพ้มา 4 แมตช์ติดต่อกันแล้วเช่นกัน eArena ครับแข่ง 8 แมตช์มี 2 คะแนน อันดับที่ 8 ครับ Force Gaming แข่ง 8 แมตช์มี 1 คะแนน และเช่นเคยครับ เราดูตารางคะแนนกันจบไปแล้ว ทีนี้ครับเราพาเพื่อนๆ ไปดู 3 รางวัลใหญ่ประจำสัปดาห์กันต่อ ไม่รอช้าครับ ไปเริ่มที่รางวัลแรก Team of the Week หรือรางวัลทีมยอดเยี่ยมประจำสัปดาห์ที่ 4 แน่นอนครับ ด้วยผลงาน Perfect Week ของไอ้ค้างคาวบาเลนเซีย ที่ลงสนาม 3 วันติดศุกร์เสาร์อาทิตย์ พวกเขาครับสามารถเก็บชนะในสัปดาห์สุดโหดได้ทั้งหมด และตั้งแต่ปราบeArena หยุดสถิติไร้พ่ายของ dtac Talon และปิดท้ายด้วยการปราบบุรีรัมย์ความยอดเยี่ยมนี้ครับก็ทำให้ผู้เล่นของทีมจ่าฝูงทีมปัจจุบันบาเลนเซียผงาดติดทีมยอดเยี่ยมของ Taotran Esports สัปดาห์นี้พร้อมกันทุกตำแหน่ง ตำแหน่ง jungle ครับเป็นอัลมอนพีตำแหน่ง offlane ครับเป็นไปเปอร์ ตำแหน่ง mid lane เป็นนอนนัน ตำแหน่ง support เป็นอิสรินดิว และตำแหน่ง carry เป็นปิชู รางวัลที่ 2 ครับ รางวัล Player of the Week สัปดาห์นี้ครับจะตกเป็นของใครไปไม่ได้ jungle ของทีมบาเลนเซียอัลมอนพีที่เพื่อนร่วมทีมหลายๆคนครับ ยกให้เขาเนี่ยเป็นผู้เล่นตัวแบกประจำทีม ส่วนรางวัลสุดท้ายครับ Rookie of the Week หรือรางวัลผู้เล่นหน้าใหม่ยอดเยี่ยมประจำสัปดาห์ สัปดาห์นี้ครับก็ยังมาจากทีม KOG เช่นเคย แต่มีการเปลี่ยนโฉมหน้าผู้เล่น โดยสัปดาห์นี้ครับตกเป็นของปุ๊ปุ๊ mid lane ของ KOG นั่นเอง และปิดท้ายคลิปวันนี้ครับเช่นเคย เราจะพาเพื่อนๆครับไปอัปเดตข่าวควันหลงหลังเกมหลังจากจบ RoV Pro League สัปดาห์ที่ 4 กันต่อ ควันหลงเรื่องแรกครับก็ส่งตรงมาจากทีมแชมป์โลก dtac Talon ที่สัปดาห์นี้เนี่ยพวกเขาเสียตำแหน่งจ่าฝูงไปให้กับบาเดนเซีย โดยหลังจากสัปดาห์ที่แล้วครับเราได้รายงานข่าวว่าโทนี่เนี่ยได้ออกมาโพสต์ขอโทษแฟนคลับเกี่ยวกับฟอร์มการเล่นของเขาที่อาจมีจังหวะผิดพลาดไปบ้าง เนื่องจากเขาเจอปัญหาด้านสุขภาพเข้ามาเป็นอุปสรรค ซึ่งความเคลื่อนไหวล่าสุดของเรื่องนี้ครับก็ดูเหมือนว่าอาการของโทนี่เนี่ยจะยังไม่หายดีมากนัก โทนี่ครับเล่นต่อไม่ไหวจนโดนเปลี่ยนออกในเกมที่ 3 จากแมตช์ที่ทารอนพลิกแซงชนะeArenaไป 3-2 โดยต้นสังกัดทีม d t แททารอน พวกเขาครับก็ได้ออกมาเปิดเผยภาพโทนี่ผ่านแฟนเพจพร้อมระบุว่าโทนี่เนี่ยไม่สบายมีอาการปวดหัว ด้านหมูพีครับที่ถูกโยกมาเล่น support จำเป็นในเกมที่ 3 4 และ 5 หมูพีครับเขาได้ออกมาเปิดเผยเบื้องหลังก่อนแข่งครับว่าเขาเนี่ยได้คุยกับโทนี่ว่าถ้าสกอร์ 2-0 จะเปลี่ยนให้แฮปปี้ลงมาเล่น jungle แทน และเขาจะโยกไปเล่น support แทนโทนี่ให้โทนี่ได้พัก แต่ที่เขาบอกว่าสกอร์ 2-0 เนี่ยเขาไม่ได้บอกว่าใครได้ 2 ก่อน พาข้ามไปดูข่าวควันหลงของทีมต่อไปครับอันดับที่ 4 ปราสาทสายฟ้าบุรีรัมย์ยูไนเต็ดโดยหลังจากที่พวกเขาเนี่ยพ่ายแพ้ต่อทีมบาเลนเซีย 0-3 มาในแมตช์ล่าสุดในโซเชียลทั้งบนแฟนเพจของพวกเขาเองและแฟนเพจอย่างเป็นทางการของการแข่งขัน แฟนเกมและแฟนคลับของพวกเขาบางกลุ่มก็ได้ออกมาคอมเมนต์วิพากษ์วิจารณ์ทีมบุรีรัมย์กันอย่างร้อนแรง โดยแฟนเกมกลุ่มนี้ส่วนใหญ่ครับก็หันกลับมาโจมตีประเด็นที่บุรีรัมย์เนี่ยเลือกปล่อยตัวเอเซดิวออกจากทีมไปให้กับบาเลนเซีย และเลือกใช้ท็อป KSA เป็น support ตัวหลัก อีกทั้งแฟนเกมครับยังวิพากษ์วิจารณ์การเล่นที่ผิดพลาดของบุรีรัมย์ที่มีหลายต่อหลายช็อตในแมตช์ที่พวกเขาพ่ายแพ้ต่อบาเลนเซีย ซึ่งความเคลื่อนไหวของทีมบุรีรัมย์ล่าสุดครับกัปตันเนท firstone เขาก็ได้ออกมาพูดสั้นๆผ่าน stream โดยเขายอมรับครับว่าหลังจากที่เขากลับมาแข่งขันมันทำให้เขาเครียด แต่เขาจะพยายามสู้เต็มที่พาบุรีรัมย์กลับไปจุดที่พวกเขาควรอยู่
กูจะกลับมาให้ได้ครับ ผมสัญญาทุกคนแฟนคลับบุรีรัมย์นะ ผมจะ ทำให้เต็มทำ รอบชิงเลย ผมจะไปให้รอบชิงให้ได้นะ ก่อนจานแล้วน้องสติตติอะไรช่างมันก่อน เอาให้ชนะก่อนตอนนี้ เอาให้มันไปที่ถึงฝันก่อน เดี๋ยวน้องดูนะว่าความพยายามไม่เคยทำร้ายใครเวลาไม่น่าปล่อยปลอมไปเลยโอ้น้องปองเขาไปดีได้น้อง ไปดีมาดีอ่ะ รู้จักป่ะล่ะ ไปเจอที่ที่ใช่ไม่เป็นไรเดี๋ยวรอวันที่บุรีรัมย์พังงาดแล้วกันนะน้อง แล้วน่าจะเสียใจ คือจริงๆ valencia ก็ฟอร์มดีแล้วนะน้องๆ คือปล่อยไปหรือไม่ปล่อยไป ก็โหดอยู่ดีอ่ะนึกออกไหมฟอร์มไปก็คือเพิ่มเขาเรียกว่าเพิ่มแบบพลังให้ด้วยอ่ะ คือพอกู stream แล้วกูกลับไปแข่งอ่ะเครียดกูสมองกูจะระเบิดเลยเครียดชิบหายเลยเผื่อเพื่อนโอทำไงดีวะ
ก็เลิกแข่งแล้ว stream
เชี่ยไม่มีคนไอสัตว์
<laughs>
กูอยากแบบ สบายใจอ่ะ
ไม่ก็เลิก stream แล้วไปแข่ง
โอ้ไอ้เหี้ย
<laughs> ไม่ยากมึงโง่ไปไหนเนี่ยเฮ้ยมันยากตรงไหนวะ
ตายพอดีเพื่อนไอ้เหี้ยสมองกูระเบิดเด็ดนั่นน่ะ เลยทุกวันนี้ตั้งแต่พี่แข่งนี่พี่พูดไม่ค่อยออกเลยนะมันมีแต่เรื่องให้เครียดว่ะ พอกลับมาแข่งเลยไม่ได้เรื่องได้เครียด
และนี่ครับก็คือทั้งหมดของคลิปนี้ แต่ก่อนจากกันครับ Taotran Esports เราอยากถามเพื่อนๆว่าเพื่อนๆดูฟอร์มของบาเลนเซียตอนนี้ เพื่อนๆคิดว่าพวกเขาเนี่ยจะสามารถพังงาดคว้าแชมป์ได้หรือไม่ และเพื่อนๆคิดว่าหมูพีกับตำแหน่ง support เขาเล่นเป็นยังไงบ้างในอนาคต คิดว่าเขาเนี่ยจะได้สลับกันลงกับโทนี่หรือไม่ และคำถามสุดท้าย คิดว่า firstone จะพาบุรีรัมย์ที่ปัจจุบันรั้งอันดับที่ 4 เข้าเพย์ออฟได้ไหม คิดเห็นอย่างไรครับก็สามารถคอมเมนต์มาที่ใต้คลิปได้เลยนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe ช่อง Taotran Esports ด้วยนะครับ วันนี้ขอลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ